สวัสดีครับแม็กนะครับจากช่อง Mcford นะครับวันนี้รถยนต์7ที่นั่งนะครับกับรุ่นยอดนิยมเลย Everest Titanium นะครับ4x2 10 Speed นะครับราคานะครับปัจจุบันอยู่ที่ 1,767,000 บาทนะครับถ้าสีพิเศษนะครับอย่างสีขาวมุกแบบนี้นะครับจะเพิ่มอีก 12,000 บาทนั่นเองนะครับบอกเลยว่าคันนี้น่าใช้นะครับแล้วก็แต่งออกมาสวยมากๆนะครับก่อนจะรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยเดี๋ยวพาไปชมรอบคันกันนะครับว่าคันนี้นะครับมีการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรกันเข้าไปบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมรอบคันกันครับ เดี๋ยวมาชมรอบคันกันครับว่าคันนี้นะครับมีการแต่งอะไรกันเข้าไปบ้างนะครับบอกเลยว่าหล่อนะครับกับรุ่น Everest Titanium นั่นเองมาชมกัน อ่ะด้านบนครับ นี่ ฝากระโปรงนะครับลวดลายทุกตัวนะครับของตัว Ford นะครับหรือ Next Gen นะครับตอนนี้นะครับเป็นแบบ Power Dome นะใช้เหมือนกันทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะนะครับแคปนะครับถึง Raptor เลยนะครับ Everest ด้วยเหมือนกันนะครับ ฝากระโปรงก็จะเป็นแบบนี้แบบ Power Dome นะครับส่วนของกระจังหน้านะครับมีการเปลี่ยนเป็นของ Victor นั่นเองนะครับ เริ่มที่ด้านบนก่อนเลยนะครับจะมีไฟนะครับ3ดวงเป็น LED สีขาวนะครับ ตัวนี้ส่องสว่างนะครับ โลโก้คำว่า Victor ครับ ของแท้นะครับต้องมีโลโก้คำว่า Victor กล้อง 360 องศาครับมีกล้องหน้าให้ด้วยนะครับ แต่โมเดลใหม่ 2025 จะไม่มีตัวฉีดทำความสะอาดเลนส์กล้องแล้วนะครับ ส่วนด้านข้างกระจังนะครับหรือว่าไฟหรี่เนี่ยก็จะมีนะครับไฟ2ดวงแบบนี้หล่อๆแบบ LED นะครับสีขาว ไฟหน้านะครับเป็น Multi Reflector แบบ LED นะครับจะมีไฟ Daytime ส่องเวลากลางวันไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในโคมเดียวกันหรือเรียกกันว่า C-clamp นั่นเองนะครับที่ทุกคนนะครับเรียกกันว่าไฟ C-clamp C-clamp นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยเวลาวิ่งกลางคืนนะครับ ตัว C เนี่ยจะมองเห็นชัดนะครับเขาก็เลยเรียกกันว่า C-clamp นั่นเองนะครับ เซ็นเซอร์หน้านะครับจะมีอยู่ด้วยกันนะครับ4จุดนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์หลังอีก4จุดนะครับ กันชนหน้านะครับก็จะเป็นของ Victor นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับประกอบไปด้วยนะครับไฟนี่ไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับตัวนี้แปรผันตามพวงมาลัยนะครับ แล้วก็กล่องเรดาร์นะครับ ตัวนี้มีกล่องเรดาร์ให้นะครับทำงานควบคู่กับ กล้องหน้ารถด้านบนนะครับตัวนี้ก็จะ มีทำงานโดยระบบ Stop and Go Lane Keeping Lane Centering ตรวจจับกันชนด้านหน้าและด้านหลังด้วยนะครับตรวจจับคนเดินข้ามถนนนั่นเองนะครับ หน้าตาก็จะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านล่างนะครับจะมีคำว่า Victor นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดที่เรียกว่าเป็นชุดยอดนิยมเลยที่นิยมแต่งนะครับ มาต่อที่ด้านข้างตัวรถด้านซุ้มล้อ ในส่วนของซุ้มล้อนะครับก็จะเป็นสีดำเงานะครับหล่อๆนะครับแมทกับชุดด้านหน้าเลยนะครับ มีลายแบบฟันเฟืองนะครับ ในส่วนของซุ้มล้อนี่ ช่วงล่างนะครับปีกนกอิสระแบบ2ชั้นนะครับมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับ ดิสเบรกทั้ง4ล้อเลยพร้อมกับโช้คอัพนะครับ 2.0 monotube ด้วยนะครับ ด้านหลังจะเป็นวัดลิงก์นั่นเองนะครับแม็กและยางนะครับล้อเดิมเนี่ยจะเป็นแม็กขอบ 20 อยู่แล้วนะครับคันนี้ก็มีการเปลี่ยนนะครับเป็นแม็กของ Oasis นะครับ จับคู่นะครับกับยางโตโยไทยนั่นเองนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยมีการนะครับติดตั้ง ปั๊มนะครับ Brembo นะครับสีแดงหล่อๆเลย นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ แก้มข้างนะครับสามารถระบายความร้อนจากตัวเครื่องได้จริงนะครับ โมเดลใหม่เนี่ยก็จะไม่มีคำว่าเทอร์โบหรือว่า bi-turbo แล้วนั่นเองนะครับที่ปัดน้ำฝนนะครับก็จะเป็นแบบออโต้ด้วยนะครับ ในส่วนของหูกระจกนะครับ ตัวนี้นะครับมีการ wrap สีนะครับเป็นสีดำนะครับดำเงาหล่อๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยว LED นะครับ กล้องนะครับด้านข้างตัวรถนะครับไฟสองข้างประตูนะครับแล้วก็นี่ ระบบนะครับ blind spot นั่นเองตรวจจับรถที่มาขนาดด้านข้างนะครับจะมีโลโก้นะครับหรือสัญลักษณ์อยู่นะครับเห็นไหม ฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะครับรับประกันนะครับนานถึง7ปีเลยนะครับ กันสาดติดตั้งให้นะครับพร้อมกับ wrap หลังคานะครับอย่างที่แจ้งลูกค้าเลยนี่ wrap หลังคาหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ wrap สีดำนะครับมาถึงด้านหลังเลยนะครับในส่วนของราวหลังคานะครับก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ ส่วน moonroof นะครับตัวนี้ก็ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ประตูนะครับเป็นระบบ smart keyless นะครับเพียงแค่ลูกค้านะครับเอามือสอดเข้าไปนะก็สามารถปลดล็อกรถ ได้เลยนะครับถ้ามีกุญแจอยู่กับตัวนะครับหรือว่านี่ ล็อกรถเพียงแค่นิ้วสัมผัสเท่านั้นเองนะครับ ตัวหนังสือคำว่าไทเทเนียมนะครับ แบบโครเมียมนะครับ ที่เหยียบได้ข้างตัวรถนะครับเป็นสี two-tone นะครับสีโครเมียมตัดสีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ฝาถังน้ำมันนะครับเป็นแบบ pop-up นะมือกดได้เลยนะครับ นี่ โมเดลใหม่นะครับต้องมีถัง AdBlue นะครับนี่ ถัง AdBlue นะครับมีให้นะครับน้ำมันนะครับ B7 B20 นะครับเติมได้เลยนะครับ อยู่ด้านหลังกันบ้างสปอยเลอร์หลังนะครับเราก็ wrap สีดำมาให้นะครับไฟเบรกนะครับอยู่ด้านหลังนะหน้าตาจะเป็นแบบนี้กระจกนะครับ ก็มีไล่ฝ้าให้มีที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับไฟท้ายนะครับก็เป็น LED นะครับ หล่อๆเลยพร้อมกับโลโก้คำว่า Everest นั่นเองนะครับ ด้านหลังเนี่ย ที่เปิดนะครับก็จะเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่เห็นไหมเปิดท้ายแบบไฟฟ้านะครับสามารถตั้งค่าได้นะล็อกได้นะครับชอบแบบไหนนะดึงลงมาเลยนะครับดึงลงมา กดค้างไว้นะครับจะมีสัญญาณเตือนนะครับก็จะทำการ ล็อกนะครับหรือเซตตำแหน่งให้นะครับ เซ็นเซอร์หลังนะครับ4จุดเลยพร้อมกับนี่ กันชนท้ายนะครับแบบของวิกเตอร์นั่นเองนะครับเลือกทำท่อเป็นสีดำนะครับเลือกสีได้นะจะเป็นสีโครเมียมหรือสีดำนะครับเลข8นะครับ หรือว่าท่อคู่นะครับเลือกได้เลยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ส่วนภายในนะครับแถว3เนี่ยอันนี้จะเป็นไฟฟ้านะ เราปูพรมให้ลูกค้าแล้วนะครับเรียบร้อยเลยนะครับ ปุ่มกดจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ปุ่มกดจะอยู่ฝั่งนี้นะ เป็นไฟฟ้านะครับนี่ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมภายในกันนะครับว่า ออปชั่นภายในนะครับของรุ่นไทเทเนียม 4x2 นะครับ10 speed นะครับมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้กี่โหมดนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะกดให้ดูเลยนะครับ มาดูแถวหลังก่อนละกันนะครับเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังนะสีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะครับเดินได้ด้วยได้สีดำนะครับ นี่จะมีที่พักแขนนะครับด้านหลังนะครับมีช่องชาร์จไฟให้นะครับ Type C นะครับแล้วก็ USB นะครับมีแอร์นะครับ ไว้ปรับด้วยนะปรับ พัดลมได้นะครับแล้วก็นี่ช่องชาร์จไฟบ้านมีให้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง เบาะคู่หน้านะครับปรับไฟฟ้า8ทิศทางเลยนะครับ นี่8ทิศทางเลยนะครับแอร์แบ็กมีให้ถึง7ลูกเลย เปิดไฟให้ดูก่อนนะครับ หน้าจอกลางนะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 12 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Sync 4A ด้วยสตาร์ทรถผ่านมือถือได้แล้วก็เช็คตำแหน่งรถผ่านมือถือได้ด้วยนะครับ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้แยกซ้ายขวานะครับ หัวเกียร์นะครับ แบบสั้นนะครับ10 speed นั่นเองนะครับ มี wireless charger ให้ด้วยนะครับแล้วก็มี Type C USB ให้ด้วยนะครับ เบรกมือแบบไฟฟ้านะครับปุ่มปรับโหมดการขับขี่นะครับมีให้ด้วยนะครับ นี่ นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ปรับโหมดการขับขี่นะครับเดี๋ยวกดให้ดูก่อนนะครับ หน้าจอนะครับ จะแสดงผลนะครับเวลาเราปรับโหมดการขับขี่นะ ปิดก่อนนะครับโอเคนี่ปกตินะครับนี่สี่โหมดเลยประหยัดนะครับ ลากพ่วงแล้วก็ถนนลื่นนะครับนี่ ปรับได้นะครับ มาต่อกันที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ 100% เลยนะครับปรับระดับได้4ระดับนะครับระบบที่ให้มานะครับไม่ว่าจะเป็น Cruise Control นะครับ Adaptive Cruise Control แล้วก็ Lane Keeping นะครับให้มาครบเลยนะครับ Cruise Control นะครับก็คือ ล็อกความเร็วนั่นเองนะครับส่วน Adaptive Cruise Control คือตามรถคันหน้านะครับเมื่อถึงจุดหยุดนิ่งนั่นเองนะครับแล้วก็ Lane Keeping นะครับ ป้องกันการออกนอกเลนนะครับนี่แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงสั่งการด้วยเสียงนะครับฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชัน sync กับหน้าจอดิจิตอลนะครับ ขนาด 12 นิ้วนั่นเองนะครับนี่หน้าจอสีสันสวยงามเลยเมนูภาษาไทยด้วยนะครับ ปุ่ม push start นะครับที่มีให้นะครับนี่ ไฟหน้าแบบออโต้ครับ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำด้วยนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะมีนะครับกระจกตัดลดแสงจากรถคันหลังนะครับ พร้อมกับช่องเสียบ USB นะครับ ให้ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ในส่วนของนี่ เปิดนะครับ เปิดไฟห้องโดยสารนะครับ แล้วก็เปิด moonroof นั่นเองนะครับนี่จะมีให้นะครับ2ตัวเลยแล้วก็ ที่เก็บแว่นนะครับนี่ อันนี้ก็สามารถเปิดหลังคาได้ด้วยนะครับ เปิดไฟให้ดูก่อนนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย เรียกว่าน่าจะถูกใจหลาย ๆ คนอยู่นะครับ ใครที่ชอบรถยนต์7ที่นั่งนะครับ กับรุ่น Everest นะครับไทเทเนียม 4x2 10 speed นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ และแต่งหล่อแบบนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับ ให้ลูกค้าด้วยนะ จบกันไปแล้วนะครับกับการพาชมรอบคันนะครับ รุ่นยอดนิยมนะครับกับรถยนต์7ที่นั่ง Everest นะครับไทเทเนียม 4x2 10 speed นะครับบอกแล้วว่าแต่งวิกเตอร์นะครับ เปลี่ยนแม็กออกมานะ รถหล่อนะครับ มีการ wrap นะครับหลังคาสีดำหล่อๆแบบนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 082 002 0511 นะครับ หรือว่า พิมพ์ Line ID นะครับ ทิ้งข้อความไว้นะครับ หรือเบอร์โทรเดี๋ยวแม็กติดต่อกลับไปนะครับ ยังไงวันนี้ก่อนจากกันนะครับ ฝากรถยนต์7ที่นั่งนะครับเอเวอเรสต์นะครับ แต่งหล่อคันนี้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะพาไปชมรุ่นไหนติดตามกันครับ คลิปนี้นะครับแม็กไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ